สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งหม้อนี่เด้อค่ะสาวเฉิ่มพามากินเนี่ย นะค่ะ เปิดหม้อให้เบิ่งได้เนี่ยแม่ อ๋อบ่เห็นหงเลยค่ะ
เห็นเล่นหัวตีไร
หอม แซ่บบ่พี่น้องของสาวเฉิ่มเอาอัน หมี่ขาวแม่หมี่ขาวพิเศษเส้นหมี่ของนายหูดำเอามาม่าสองค่ะ
จ้า
คือเก่าเลยเนาะพี่น้องขออนุญาตได้เลยแม่
จ้า
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีทั้งแบบเนื้อสดแล้วก็เนื้อเปื่อยจะแซ่บปะค่ะ คุณนะต้มน้ำซุปก็ได้เข้มข้นร้านแม่ตุ้ยสารคามมื้อนี้มาไก่ค่ะ แล้วต้มลูกชิ้นถาก่อนค่ะเบิ่ง บรรยากาศดีเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะคนจะกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อมื้อ
แม่
<laughs> นี่ค่ะเจ้าของร้านเพิ่น
อากาศดี ฝนบ่ตก
มากินนำกันตลอดเด้อนี่ค่ะคันได้แวะมาทางบ้านแม่ย่านี่ก็สิมาพี่ เพราะว่าทางลัดไปบ้านแม่ย่า แซ่บบ่เรียบร้อยละมันสุดๆนี่ นี่อันนี้เนื้อสด ของนายหัวดำมาม่าค่ะ มาม่าสอง หิวข้าวพี่น้อง <laughs> มีตับพร้อม แม่นบ่แม่ตับดิล่ะเนาะ
แม่น
<laughs> ตับแล้วก็ลวกเส้นเนื้อของนายหัวดำเพิ่นพิเศษลูกชิ้นค่ะ เปื่อยปะปนกันไปเนาะค่ะเนื้อเปื่อยหมดแล้วตอนน่ะ เนื้อเปื่อยหมดเพื่อความนัวกับปะปนกันไปใส่หอม เดี๋ยวรอบหน้าสิพาไปเฮ็ดอันนี้ค่ะนี่ล่ะ
หึ
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว จะไปเฮ็ดโรงทานนั่นน่ะไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวซะดอก เดือนหน้า นี่กระเทียมเจียวแม่เราเจียวเอาเด้อค่ะหอมหอม เจียวใส่แคบหมู ใส่หนังหมู <laughs> กระเทียมเจียวต้องมีเนาะแม่เนาะก๋วยเตี๋ยวเนาะ ทางอีสานนี่สิมีผักเด้อค่ะพี่น้อง มีผักให้กินกับกะปิ
เอาแล้วไว้ให้ดับมอนแล้วไว้
ใส่น้ำตกพร้อมค่ะลวกสุกๆเด้อแม่
จ้า
เอาสีแบบสุกๆเลยของลูก ของนี่หูดำ
เข้มข้นวะ
เข้มข้นค่ะตะบะสุกๆ
เด้ไอ้จำแล้วแล้ว
อันนี้เอาสุกๆเลย มากินเข้มข้น นะคะ อันนี้ของสาวเฉิ่ม แซ่บๆเสร็จแล้วบัดนี้พี่น้องไปปรุงกันค่ะ
โอเค
น้ำส้มกันเถอะ พริกนี่ใส่ทุกพริกดิ พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ค่ะบ่ให้กินรสอาหารรสจัดหลายก็สิพยายามบ้านนี้เนาะค่ะเนี่ยเสริมก็สิบ่เอาเด็ดหลายแต่ว่าก็ยังแซ่บอยู่คือเก่า พอดี นี่ ซอสพริกใส่ทุกพริกค่ะมีซอสพริกพริกดองพริกเผาพริกผง
พริกไทยเลยไม่เอา
พริกไทยใส่แล้ว พริกไทยใส่ก่อนแม่แล้วใส่เลยดิ
นั่นว่าไปขอมันร่วมลง
นี่
ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่
แม่ง นะแซ่บปะค่ะ
ขายแซ่บเบิดไว้ไว้ดิ
คุณนะ
ได้ขายแซ่บเบิดไว้ไว้ดิ
คุณนะ หอมพี่น้องแซ่บ มาค่ะเอาผักกันมาเนี่ยค่ะ นี่ โอ้ผักสดค่ะ
สดดี
ถั่วงอกกัน
ถั่วงอกเถอะ
เจ้าบักนาวปะ
เจ้าเจียวไม่ใช่เหรอแม่มันทอดเจียวให้น้ำ
ถั่วงอก มะนาวหนึ่งชิ้นนะของเธอ อีกหน่อยหนึ่งกัน
นี่เจียวเนี่ย
บริการเกี่ยวพร้อมบ่เนี่ยแม่
มีเจียวพร้อม
มีเกี่ยวพร้อมเด้อค่ะ เอาจากซีซินนี่ฮะ
ครับ
ค่ะ เอาเธอกินเกี่ยวอ่ะเดี๋ยวฉันกินถั่วงอก
ครับ
<laughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ
มันมาเกี่ยวนะ
พามากินข้าวก้อนไปปลุกมื้อนี้ กินฮอดปลาละ แวะมาทางบ้านแม่กับพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำก่อนร้านแม่ตุ้ยเด้อค่ะบ้านสารคำท่านพี่น้องมากะแถวนี่ค่ะเส้นหนองคายพลพิสัยกับมาฮอดงานเดี๋ยวละเธอบางนึง
โรงเรียน
ไก่โรงเรียนมาหน่อยนึงแล้วเป็นปะ ไก่โรงเรียนมาหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
ขวาหรือซ้าย
ไม่หรอกไม่เคยเลี้ยวขวา
เอากลับมาจากหนองคายนะ
มาเลี้ยวซ้าย
มาจากหนองคายเลี้ยวซ้ายมาจากพลพิสัยเลี้ยวขวาเนาะค่ะ หอมเนาะเส้นบักนาวอ่ะ ยังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเส้นบักนาวจักเทื่อได้เหรอ โอ้คือเสียแท้พี่น้อง มาค่ะ พอดีเลย กดมาเพื่อกินเผ็ดโดน ใส่หน่อยเดียวนิดนึง กูว่าคือเผ็ด ขาดไม่ได้หรอกก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แล้วเอาหนังสือป่ะ เขาเห็นน้ำสต๊อกไว้ หลายๆเธอเดียว ต้มเนื้อเปื่อยไปหลายๆ เป็นซุปเป็นซุป
ให้มันกินแค่ขึ้น
มันก็จะได้ให้กินเยอะหนาเลยไง ทางบ้านเฮาเพิ่นบ่ค่อยได้ยังบ่มีผู้ใดค่อยได้เฮ็ดอัน โรงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ยัง
มันหลายขั้นตอน
นี่หลายขั้นตอน ไม่ยากหรอกเราหมอหันแล้วก็ ใช้เครื่องมันตะข่ายเอาหันยิบได้ยิบได้ด้วย
สิเฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะค่ะให้แซ่บ สิเฮ็ดจั่งใดดีให้แซ่บ
สองความมันเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวสองห่อ
ลองเขาอยู่บ้าง
อืม อืม ไม่ค่อยไปยาก
ถามแม่ดิ
ตอนนี้พยายามเก็บให้เราโงก ว่าแม่
ใหญ่
ทางดงเบนบ่ได้เลยนะ
แม่น เอาสิแตกเนาะ
อืม เอาจิ้มพริกบ่ได้พี่น้องก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ คนหลายเนาะ มันมาบ่ทัน
เบิด
หมู่บ้านหนึ่งสิมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่า ดังอยู่ร้านหนึ่งเนาะ
แต่มัน หลังบ้านมีหลายร้านแต่แซ่บร้านนึงนี่
แต่ร้านเขามีร้านเดียว บ้านไหนคนแต่มีร้านเดียว
บ้านน้อย
เนาะ ไม่อ่ะ พี่น้องมันเข่ามือเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยว แซ่บ
ย่างบ่ลง
น้ำอีกตัวนึงก็นะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ้ามานั่งกินน้ำร้อนบ่ มานั่งกินน้ำร้อนก๋วยเตี๋ยว สามถ้วย
ขนาดให้บ้านเธอยังมากินพี่เนาะ
มา ไม่นิดเด้ อืม กำลังมา กำลัง
กำนันบ้านเธอบ่
กำลังพระกำลัง
เป็นข้างว่าบ่
อืม
พญากำนันคนอื่นคือ
เดียวเหรอ
อืม
สวัสดีครับ โอ้ สักไม้กระเท่าแล้วรอบนี้ มาแต่บ้านกูแล้วว่าจะไปแก้วหัว หัวบ้าน เราไปขาย ดีมียังไปยัง ไปยัง ไว้หลานสิลม
ดีค่ะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นบอกก๋วยเตี๋ยว มันมาโดดแล้วเนี่ย
อืม มาพี่น้อง แซ่บเนาะ ร้านนี้เขาไปกินในเมืองเกิด
ได้ไปโดนนั่นเนาะ
ใส่พากันมากินก๋วยเตี๋ยว
ก็ถือว่าเป็นเฮ็ดแซ่บคือกันเนาะนะ
ครับ
นี่เอกลักษณ์ร้านไผร้านมัน บางร้านมันเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างหรอ ยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลองก็อัน
เออชิมก๋วยเตี๋ยวหมูมาเคยสั่ง
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเป็ด เป็ดตุ๋น
สั่งไปเรื่อย
เฮ้ยเลยลองหรอ มันไม่เคยกิน
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืมแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเลย
แซ่บพริกนิดหน่อย
ไม่ใช่เนื้อเป็ดใช่
บ่จะว่าน้ำซุปนะ
คล้ายๆกัน แค่มันเอาเป็ดมาใส่อันเป็นเปียงเปียง
ฮะ ไม่ว่าจะเป็นกินพะโล้อหย่างหลายปะ
มันจะมีเครื่องพะโล้ เพื่อเอาน้ำซุปของไทย ส่วนมาก แซ่บโค้ง สั่งโค้งมากิน ไม่ดีกว่ามันมาเรือโค้ง เนี่ยเป็นหลังน้ำลายต้มยำ ต้มยำจับเลย
อืม อืม จ้ะ ซุมื้อนี้ร้านไหนแซ่บเพิ่นก็ไปเนาะคือเฮาเนี่ย
อืม
อยู่ไกลหยังมาเนี่ย
อืมครับ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านมันสูตรยัง30 บาทเนาะเธอเนาะ
30แล้วบ้านเขาราคามัน
บ้านเธออะไร
ให้10 50 บาท เอาคายเมือง
อืมย่ำ ก็ดีอิ่มเลย
สองหัวไปเนี่ย
อืม
เป็นหอยท้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่กันอุดรเนี่ย
ไปลองเดี๋ยวต้องเสียพี่น้องเบิ่งเถอะ อืม
เหมือนจะหนักไป
เหมือนเลยค่ะ
ไม่
แต่พี่ดีเลยค่ะ
ไม่กินนั่นเราเฮ็ด
อืมกินเกือบทุกมื้อ แต่ว่าร้านเราก็ไม่ได้กินโดนเติมละ กินร้านไหนก็แซ่บนะ
มาแล้วก็ยาก ทดสอบก็ถามสิ
คนมักก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ แล้วก็กินขนมนี่บ่เถอะ
แล้วก็
สักอัน
เวียด
เอาไหมนี่
ถาม
แม่ก้อนละจักบาทนะแม่
ที่บ้าน เฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่ว่ามีกิจการที่รถเสียงดังบ่
เอาจากอัน
ตัวเอาลูกเอาหลานไว้หมดทุกอย่างหมด
โอ้แปด
เออทุกอย่างนั่นล่ะ
ก็ได้
ตรงนี้ครับ
เอามาหลดเถอะ
คอยขี่ไปมาอยู่ดอก เฮ็ดเวียกซอย
คิดอยากเดี๋ยวเราก็ไปกินคือเก่า
ตัดหญ้าตัดขาเขาจะเนี่ย
มาพี่น้องเนี่ยค่ะ
เขาบ่กินไปใช้
ขนมเอียงกับเพิ่นนะไข่เต่าเอ้ยไข่หงส์ มีแบบเป็นงานะคะแบบงาก็จะมีใส่คือกันแล้วก็แบบคลุกน้ำตาลแบบนี้ แซ่บ ชอบเลือกกินเลย แบบนี้ หวาน
โทรมายามใดก็ได้ตัวซอยยามนั้นไผก็ได้
เราขายผู้เดียวเลยเนี่ยค่ะ ขายเองเสิร์ฟเองล้างเอง เรียกว่ากับพอดีนะคะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหกโต๊ะ แต่บ้านเฮามันบ่ยากหรอกค่ะ เสิร์ฟเองหาเองกัดน้ำกินเอง สบาย มันเรียกเทศบาลนี่มันเหมือน
นายกตำบล
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
ใส่นะก็คือ
กรอบดี
อันนี้จะเป็นไส้เค็ม มันหวานเค็มๆ
มันใส่หวาน
เพราะน้ำตาลนิดหน่อย กรอบดี มาเป็นยังไงเถอะ
เป็นทางของ
อร่อยค่ะ น้ำหิว อิ่มนะคะ คลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกับพาพี่น้องเนี่ยค่ะ ที่หลังมาพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านบ้านนั้น ดงสารคำค่ะ บ้านแม่ตุ้ยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ พามากินอยู่เรื่อยกับโดนๆเทื่อเนาะเธอเนาะ
แม่น
โดนๆได้ผ่านได้ไกลมา บางเทื่อกับผ่านมากับเมิดก่อน <laughs> ก็มี ก็บ่ได้กินค่ะ มื้อนี้ก็พามากินแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ แซ่บสมใจอีหลีค่ะ เมิดเกลี้ยงเลย ปกติสิเบิ้ลกับในหูดำ มื้อนี้สั่งพิเศษแล้วก็พอดีอิ่มเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ